สำหรับงานวันนี้นะครับก็เป็นงาน Opening Flagship Store ของทาง Casarte นะครับผมก็โดยช็อปเนี่ยก็จะอยู่ที่ชั้น
อา
5 ของทาง Central World นะครับผมก็สำหรับแบรนด์ Casarte นะครับผมก็ตามชื่อ Casa ครับแปลว่าบ้าน Arte แปลว่าศิลปะมารวมกันก็เป็นศิลปะที่อยู่ภายในบ้านนั่นเองครับผมโดยดีไซน์ของทาง
อา อา
Casarte เนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่ดีไซน์ที่สามารถ built-in เข้าไปในบ้านได้เลยครับผม
อา
ซึ่งเหมาะกับเราในช่วงนี้ด้วย
พี่เบสบอกให้หลบได้ไหม
ถูกต้องด้วยครับผมเพราะช่วงนี้ผมกำลังสร้างบ้านอยู่
สองคนนั้นติด
เรียกว่าได้มาดูเป็น
ครับ
inspiration ได้ยังไงบ้าง
ก็ตอนที่ดูไว้นะครับผมก็จะมีแอร์ที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยดีมากๆสวยมากๆและที่สำคัญก็คือมันสามารถ
อา
เขาเรียกว่าบิวเข้าไปในผนังในกำแพงได้เลยด้วย
ได้เลย
และที่สำคัญก็คือเขามีฟังก์ชันที่หลากหลายมากในการฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ซึ่งมันเหมาะกับ งานของเรามากๆเพราะเราต้องออกไปเจอผู้คนเจออะไรพวกนี้อาจจะทำให้แบบมีเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียได้ก็จะมีตัวแอร์ของทาง Casarte แหละครับที่คอยช่วย
เหมาะกับคนเมืองแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันได้
ถูกต้องใช่ครับ
เพราะเราเป็นสายนอนด้วย
ใช่ครับผมแอร์นี่ก็คือจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการใช้ชีวิตประจำวัน
อา
อ่ะฝากถึงคนที่แบบว่าอยากหาตัวเลือกในการมาช่วยทำให้ชีวิตเราสบายขึ้น
ได้ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่าเครื่องครัวดีๆนะครับผมก็ขอแนะนำ Casarte ไว้เลยนะครับเพราะว่าตัวของ Casarte เนี่ยนอกจากราคาจะไม่แพงนะเขายังเป็นแบรนด์ระดับโลกอีกด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยดีไซน์ยังสวยมากๆแล้วก็ยังเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตได้หลากหลายใน
ค่ะ
ใช้ชีวิตที่หลากหลาย ในปัจจุบันด้วยครับผมนั่นแหละครับ
อย่างกัฟเองก็เป็น Friend of Casarte ด้วย
ใช่ครับผม
หน้าที่ทำอะไรบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เราทำหน้าที่อะไร
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อตำแหน่งนี้
บ้างคะ
ก็จริงๆมันก็ feel คล้ายๆพรีเซนเตอร์นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับแต่ว่าของผมเนี่ยจะอยู่กับตัวเครื่องปรับอากาศค่อนข้างเยอะครับผมเพราะว่าอันนี้บอกได้ไหมว่าเราก็เซ็นแค่แอร์
อา เออโอเค
อ่ะแอร์มันดียังไงคะตัวนี้คะลูก
ตอนนี้เป็นยังไง
อะไรครับ
แอร์ตัวนี้ดียังไง
ตัวนี้นะผมก็คือสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการเลยครับผมและตัว
ช่วยในการนอน
มันต้องเห็นภาพครับข้างหลังตรงโน้นนะครับผมตัวหน้าปัดหน้าจอก็จะเป็นดิจิตอลและที่สำคัญก็คือไอตัวฟังก์ชันอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือมันจะสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อโรคและที่สำคัญก็คือสามารถเย็นทั่วถึงในตัวห้องอีกด้วย
ค่ะ
สั่งการได้ยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับผม
สั่งการได้ง่ายๆ
สามารถสั่งผ่านเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนครับผมเป็น iOS หรือว่าระบบ Android ก็ได้ครับผม
ดีค่ะ
เออ
ฝากค่ะ
อ่ะ
อ่ะฝากแล้ว
ฝากหน่อยฝากหน่อยครับ
อ่ะฝากไปแล้ว
เอาฝากแล้วเอา
ไปแล้ว
อ่ะเก็บกระเป๋าไปถึงไหนแล้วเราจะบินแล้ว
อาการเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวความ
อ๋อ
เตรียมตัวบินหรือยัง
พร้อมความพร้อม
ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
อ่า
ตอนนี้ก็เอาเตรียมตัวสำหรับโชว์หรือว่าสำหรับการเดินทางดีครับ
สำหรับโชว์ก่อนตอน
โชว์สิ
อาโชว์ก่อนโชว์
เตรียมอะไรไปบ้าง
สำหรับโชว์ตอนนี้ก็คือก็จะมีเพลงที่ทางพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขา request มาว่าอยากจะฟัง
เป็นเพลงไทย
เป็นเพลงไทยด้วยแล้วก็มีเพลงญี่ปุ่นด้วย
อา
เพลงญี่ปุ่นเราทำไงครับเพลงญี่ปุ่นเราเตรียมตัวยังไงครับ
อะไรนะครับ เพลงญี่ปุ่นที่ยากเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาษาในการออกเสียงของเขาเพราะว่าพอเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือน
จำได้ยัง
Accent ของเขา
accent เล็ก ๆ ที่เหมือนกับว่าเขาออกเสียงแต่ว่าเราคนฟังแบบไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องไปศึกษาซึ่งในเนื้อเพลงเนี่ยจะมีเยอะมากครับผม
แล้วจริงๆมันต้องร้องยังไงหรือว่าต้องฝึกซ้อมยังไง
ก็ฝึกตามเขาเลยครับ
ก็เป็นคาราโอเกะ
ใช่ใช่เอาเหรอ
เป็นคาราโอเกะ
ใช่ครับแล้วก็มีแบบส่งให้พี่ที่แบบเขาพอจะรู้ภาษาญี่ปุ่นช่วยเช็คดูด้วยว่า
ฟังได้ไหม
เราเนี่ยออกเสียงถูกต้องไหมหรือว่าออกเสียงเพี้ยนไปขนาด
อันนี้คือสิ่งที่หนักใจ
ใช่ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาบ้านเราด้วยไงครับ
เตรียมไปกี่เพลงอะ
ประมาณ10ครับประมาณ10
โอ้โห 10เพลงนี้คือร้วมทั้งเพลงไทยเพลงญี่ปุ่น
โอ
ถูกต้องครับผม
คอนเสิร์ตกี่
อ่ะแล้วเพลงไทยที่เขา request มาคือเพลง
บอกได้ไหมครับ
ไม่ได้
ได้
เก็บไว้เก็บไว้ให้เขาเซอร์ไพรส์
เก็บไว้ก่อนเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนไว้ก่อน
ไว้ก่อนแล้วกันครับผมแต่ว่าเป็นเพลงที่พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนชื่นชอบ
เออ
จริงๆเขาน่าจะส่งมาหลายเพลงที่เขาอยากฟังแต่เราเลือกจากอะไร
ใช่ครับ เลือกจากเป็นเพลงที่คิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงด้วยครับผมเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ทุกคนรอตั้งหน้าตั้งตารอกัน
เออ
อย่าพูดอย่าพูดครับ
จริงๆโชว์มันกี่ชั่วโมง
วางไว้
ประมาณ2 ชั่วโมงถึงครับราวๆนั้น
แล้วงั้นมันมีเพลง10เพลงแล้ว part อื่นแสดงว่าต้องมี part อื่นมาเยอะมาก
มีเกมมีอะไร
ก็จะมีพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนแบบนี้ทั่วไปครับ
เอาจริงตื่นเต้นนะที่แบบเออเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกของการมาเจอแบบพี่ๆ inter fan
ใช่ครับผมแต่ว่า ผมแอบได้ยินมาว่าพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นจะเป็นสไตล์แบบเรียบร้อย
เออใช่เขาจะนั่งนิ่งๆเขาจะนั่ง
อ่า
ใช่ครับผมซึ่งพี่เขาก็แอบกระซิบมาว่า
นิ่ง
ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเกิดสมมุติแบบไปถึงที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วพอไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่ๆเขาจะโบกมือแค่นี้
ๆจะแค่นี้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ต้อง fail หรือไม่ต้องแป้วอะไรไปนะ
เออ
แต่พี่ๆเขาเป็นอย่างนี้กันแล้วก็
แล้วจริงๆกลัฟต้องเตรียมตัวไงเพราะเราเป็นคนพูดน้อยไม่ได้พูดแบบว่าพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยมันกลัวมันจะเงียบมันหรือว่ายังไง
กลัวเงียบไหมเราก็พยายามแหละครับ เราก็จะพยายาม entertain พี่ๆทุกคนแหละครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมพี่ๆแฟนคลับเขาบ่อยๆด้วยไปครั้งนี้เนี่ยเราก็อยากจะมอบความสุขอะไรต่างๆให้พี่เขาครับ
จริงๆอยากจะบอกเขาล่วงหน้าไหมว่าพี่ขยับตัวได้มากกว่าไม่ต้องโบกมือก็ได้อะไรเงี้ย
เอาจริงๆเอาจริงอยากบอกแต่ผมก็เข้าใจว่ามันเป็น
แจ้งให้ทราบ
สถานการณ์
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมของเขาแล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นในตอนนี้ด้วยเนี่ยก็อาจจะต้อง safe ๆนิดนึงเข้าใจครับ
อ่า แล้วแพ็คกระเป๋าถึงไหนแล้วคะ
แพ็คกระเป๋ายังไม่ได้จับ
เตรียมไปกี่ชุดเตรียมไปกี่ชุด
ไปกี่วันไป
ผมจะเป็นสายที่แบบชอบจัดก่อนไป
อ่า
ก็คือพรุ่งนี้บินก็คือคืนนี้เลย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับเพราะว่าเราจะได้แบบเช็คทั้งหมดทีเดียวเลยว่าเราเอาอะไรยัดไปหมดหรือยังเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติเราใส่วันนี้แล้วพอวันจะไปเราก็ต้องมานั่งเช็คอีกว่าเอ๊ะลืมอะไรครบอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครบหรือยัง
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
ยัง
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
อาสา
เอาไม่ได้ครับ
เอาอาสาไปด้วยอาสากระเป๋าไปด้วย
ไม่ได้ครับ เอาเป็นพาสปอร์ตครับ
ก็งานนี้เราเตรียมไปกี่ชุดอ่ะจริงๆแล้ว
หมายถึงที่โชว์หรือว่า
ที่โชว์
อ๋อที่โชว์ใช่ไหมที่โชว์ก็น่าจะประมาณห้าชุดประมาณราวๆนั้นห้าชุด
พี่บอกกลัฟตื่นเต้นจริงนะเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ดูแบบว่าดูไม่รู้จะต้องเตรียมอะไรไว้บ้าง
ใช่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราด้วยที่แบบได้มีโอกาสไป fan meet หาพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นครับ
แอบไปสืบไหมคะว่าเขาเตรียมโปรเจกต์อะไรไว้เซอร์ไพรส์เรา
มีครับมีอันนี้แอบส่องทวิตเห็นบ่อยมากครับผม
อ๋อ <laughs> ไปจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วสิ
ส่องเห็นเต็มทวิตเลยครับ
แสดงว่าเราก็ต้องตามไปเก็บโปรเจกต์ที่เขาแต่ละที่ใช่
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าเป็นทางที่เราจะต้องผ่านทีก็อาจจะแวะไปครับ
ไหม รู้สึกไงว่าตั้งแต่พอเรามีชื่อเสียงตั้งแต่พอโควิดมันมาชื่อเสียงเราก็อยู่ในโควิดแล้วพอวันนี้มันได้ไปอย่างเงี้ย เขายังติดตามเรามันดีใจแค่ไหน
มันอยู่ในโควิดก็ดีใจแล้วกันครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าช่วงโควิดเนี่ยก็ ไม่มีใครได้ออกไปหาพี่ๆ inter fan อยู่แล้วแต่พี่ๆแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยซึ่ง หลายๆคนเขายังไม่มีโอกาสได้เจอเราเลยแต่ว่าเขาก็แบบ รักเราแล้วแบบคอย support คอยทุกๆอย่างคอยช่วยปั่นเทรนด์ไม่มีโอกาสได้มาดูก็ดูผ่านไลฟ์คอยติดตามทุกอย่างเราก็อยากจะกลับไปมอบความสุขให้เขานั่นแหละครับ
อย่างพอมันมี meeting นี้แล้วมีประเทศอื่นที่เขา
ตอบแทนครับตอบแทน
request มาไหมว่าอยากเห็นตัวเราเป็น
มีครับตอนนี้ก็ พูดได้ไหมครับ พูดได้นะครับ
สี่ที่
โอเคได้ครับผมก็หลังจากนี้หลังจาก
ต่อไป
ญี่ปุ่นกลับมาเราก็จะไปที่เวียดนามต่อครับผมหลังจากเวียดนามเราก็จะมีเกาหลีแล้วก็มีฟิลิปปินส์ด้วย
แล้วก็สิ้นปีที่ไทย
ใช่ครับที่ไทยก็ มี
สิ้นปี
อะไรครับใช่ครับ
โอเคนะเทวพรหม
โอเค อ่ะเปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้วใช่ไหม
ไปถึงไหนแล้วที่ว่าพรม
ใช่ครับผมดวงใจเทวพรหมใช่ไหมครับ
เป็นไงคะ
ก็แอบยากครับแอบยากแอบยาก
ยากตรงไหน
ตรงไหน
ยากตรงด้วยความที่เป็นพีเรียดด้วยครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้พีเรียดจ๋าขนาดนั้นหรอกแต่ว่าด้วยคำพูดของคนในยุคนั้นกับในยุคนี้มันก็จะแตกต่างกันครับผมมันก็จะมีหลายๆประโยคที่อาจจะไม่ค่อยเข้าปากเราก็ต้องพยายามฝึกให้มันเข้าปาก
อ๋อ
ต้องฝึกเวลาอยู่บ้านไหมเวลา
ใช่ครับเราต้องท่องบ่อยๆครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะมีดัดแปลงได้นิดหน่อยแหละครับผมนั่นแหละครับ
แต่หน้าของเราดูเป็นพีเรียดคูลบอยมากเลยนะ
เป็นแบบ พีเรียดโอป้าอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ฉายาใหม่
จริงๆมันยากกับการที่หาแบบว่าชุด costume อะไรมาเพราะว่าหน้าเราก็แบบเอกลักษณ์
แต่จริงๆ costume ที่ผมใส่เนี่ยผมเคยเห็น costume แบบนี้นะเพราะว่าพ่อผมแต่ก่อนก็แต่งตัวแบบนี้เลย
อ๋อ
จะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตโคร่งๆหรือว่าแล้วก็เป็นแบบกางเกงแบบขากระบอกใหญ่ๆเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆนิดนึงซึ่งเห็นก็พอเราแต่งออกมาก็เหมือนพ่อเหมือนกัน
<laughs> นึกภาพพ่อตอนวัยรุ่นเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ก่อนตอนที่พ่อทำงานประจำอยู่พ่อเขาแต่งตัวแบบนี้เลยใช่ครับ
มีควักตัวไปยืมชุดพ่อบ้างไหม
ไม่มีครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือมีเรื่องเดียวที่จะต้องถ่าย
ใช่ครับตอนนี้ก็เหลือแค่ดวงใจเทวพรหมเรื่องเดียวครับ
เหลืออยู่เยอะไม่กี่คิวครับ
ถามว่าถ่ายไป
ได้กี่คิวดี
<laughs> ได้
ถ่ายไปกี่คิว
กว่า
กี่คิวดีกว่าครับผม
ดีกว่า
หนึ่ง
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 2-3 คิวเองครับผม
ก็แสดงว่า
จริงๆมันต้องใช้เวลานานไหมเพราะว่ามันต้องถ่ายพร้อมกัน5เรื่อง
ก็อีกยาวยาว นานนะครับผมว่านานมากเพราะว่า
เป็นปีเลยนะ มันต้องไปแจมเรื่องอื่นด้วย
ใช่ครับแล้วด้วยเรื่องคิวอะไรด้วยอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันอาจจะต้องเคลียร์กันค่อนข้างนานนิดนึงครับผม
ไปได้ไปแจมครบทุกเรื่องอย่างของตอนอื่น
ตอนนี้มีเรื่องเหลือเรื่องของพี่ก้าวมั้งครับที่ยังไม่ได้ไปพรชีวัน
ชีวัน ตอนชีวัน
ที่ยังไม่ได้ไปครับผมส่วนเรื่องอื่นเรามีโอกาสได้ไปแจมหมดแล้วครับ
แต่ปอนชีวันก็ไปถ่ายต่างประเทศ
ใช่อยากไปมากครับผมเอาจริงๆน่าจะแบบปูซาเน่ตามไปที่สวิตอะไรอย่างงี้นะครับ
เขาใหญ่
ก็เดี๋ยวแต่ยังไงก็ฝากละออจันทร์ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ขอฝากละออจันทร์ด้วยนะครับผมก็สนุกแน่นอนครับผมก็จะเป็นแนวแบบ โรแมนติกแฟนตาซีละกัน แล้วก็จะมี comedy มีดราม่าสอดไส้เล็กๆน้อยๆครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ สอดแทรกสอดไส้
ได้
ขนมนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ